บัตรตะโบด้วยเป้าแดงนะครับ
เริ่มกันแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันเชียร์กัน
ป้าลูกฟุกได้เจเนี่ยลูกนี่ เจรู้ไอ้ลูกฟุกได้เจ
ทีมงานหนองพวงน้อย สี
เที่ยงนี้ถ้า
ขาวขาดแดง
อยากใช้บริการตัดสูตรนะครับ ตัดสูตรตัดอย่างไร ใช้บริการได้นะครับ ราคากันเอง สำหรับอีกผู้หนึ่งอะบริการกันได้ครับ ฮัลโหล เบอร์36อ่ะปรึกษาได้ครับ ปรึกษาได้ปรึกษาได้ เอาในทีม ตัดสูตรเชิญไปแล้วครับ
จากห้องใส่ไม่หรือเบาดีอะไร
เดี๋ยวกูตัวกูจะพาไป
สองที่สายเลย
ไม่สมิงขาวสิ
รางวัลที่หนึ่ง สร้อยคอทองคำสองเส้น พระอาจารย์ให้แล้วก็
ครับรางวัลที่หนึ่งเป็นทองคำนะครับกระตุดอย่างดีนะครับสองเส้นครับ ใช้บริการสอยดาวแล้วมีรางวัลอีกลองมารางวัล6 ล้าน
6 ล้านอีก
สามใบนะครับ หมายเลข804177อีกสองใบหนึ่งไม่แจกเลยช่าง อีกสองใบหนึ่งเขียนไม่แจกเลย อีกสองใบหนึ่งไม่แจกนะ
เขาใส่ซองแล้วเขาใส่ซองแล้ว พวกแก แต่ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งแหละถ้าถูก
บ่แม่ใส่ซองมึงจากไหม
บริจาคแล้วที่ไม่ยากอย่างเงี้ย
เขาจกไปแล้วหมายเลขไหนก็บ่จาก
กับไม่รู้กันเรื่องของเขา
นี่คือหมายเลขรางวัลที่หนึ่ง 804177
บ่เจอเจ็ดเจ็ดกูนั่งเสือเลยครับ
ของยังไม่ออกนะครับของยังไม่ออกใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยของยังไม่ออกใครอยากสอยดาวเนี่ย ไปตังลูกปลา
ออกจากกล้อง
บริการได้นะครับ
ออกจากกล้องไปลงยูทูบ ยูทูบ
ปีนี้รางวัลเยอะ นักกีฬาเล่นอยู่ในการกุศลทางนั้น ใครชนะก็ถวายวัดไปเลยสร้างศาลาด้วยกัน
กีฬาการกุศลพี่น้อง บ่มีการพนันแต่การกุศลอย่างเดียวสร้างวัดสร้างว่าน้ำกัน ต่อไปสิไอ้หนวดแปลงที่พ่อเป็นผู้
พี่น้องลูกหลานกำลังจัด มัดผ่ามัดโบเนี่ยกับซอยกันอย่างเดียว บ่เอาสตุ้งสตางค์นะครับเพื่อการกุศลอย่างเดียว ลูกหลานที่มามัดผ่าอย่างนี้
โอ้ยบ่ได้หรอกเด้อพ่อขา
หายากนะครับมีบ้านของเพื่อนบ้านเดียวเนี่ยเฮ็ดที่อย่างการกุศลอย่างเดียวครับ ทุกคนต้องช่วยกันครับการกุศลครับ ไม่มีการพนันนะครับ มีแต่การกุศลอย่างเดียว การกุศลไม่ผิด ใครชนะก็ถวายวัดไปเลยสร้างวัดตั้งศาลาด้วยกัน ถ้าสนใจก็จะได้เสียสูตรกับสร้างเสียปั๊มด้วยครับ เสียปั๊มนะครับสร้างเสียสูตรได้ครับราคากันเองครับ ต่อแก่ว่าเอง ตัวที่หาอะไรเสียได้ที่เนาะ ราคาเสียสูตร มันตัดแต่ฝรั่งเนาะ เก่ง
หากจะก้อยเขาแน่มึง เจ้าเป็นใครเจ้าฟ้าคนท้ายลูก
ครับตอนนี้ก็ได้กำลังสูสีกันแล้วครับระวัง สิงห์ จ่าที่ยังไง สิงห์ดุจวมอากับสิงห์ดุจวม กับมวยอย่างนี้ที่ยัง เมืองหวง แก
อ่า น้องพวกน้อย กิน น้องพวกมวน
สิงห์ดุจวมกับน้องพวกมางานนะครับกำลังเจอกันเลย ที่เราเชียร์ทั้งไหนก็เชียร์ได้ครับ แต่ว่าฟ้าทั้งไหนไม่ได้แต่แก่เท่านั้นเลย น้องพวกมงวนกับแต่แก่กับแต่แก่สูตรครับ แต่แก่เสียสูตร อันหนึ่งสิงห์ไร้ข้ามอยู่ครับ อันหนึ่งสิงห์ไร้ข้ามนะครับ อันนี้น้องพวกมงวนที่ท่านเนี่ย ครับกาคือน้องพวกมงวนกับสิงห์ไร้ข้ามนะครับ ขอโทษนะที่ประกาศผิด ลืมอันมึงเสียทีม โอ้ ลูกฟุก ฟาด โอ้สูเสียแล้วครับสูเสียแล้วครับ มวยครับโอ้ มือตัวมือนะครับลูกนี้ตัวมือนะครับ ตัวมือนุ่มได้ครับนะครับ ลูกคือตบมือนุ่มได้ครับตัวเขาได้อ่ะ ตบมือนุ่มได้ครับนะครับ อันนี้ไม่ได้พลาดผิดนะครับไม่ได้พลาดผิดนะครับ มันลูกผมเลยบอกว่าตบมือ นุ่มได้ครับเนี่ยเสน่ห์ ถึงหลวงพ่อบางมวนเป็นไหนปรึกษากันได้หลวงพ่อบางมวนน่ะ เมื่อกี้เนี่ยชื่นชมไหมครับนุ่มเลยครับ โคโสเลยวะตบมือเพิ่นแน่ ตบมือเพิ่นแน่ใส่มันลงงาม โอ้สุสีมากสุสีมากครับ เอา หนุ่มเลยครับเสือครับ เอาตบพวกมังมันฟาด ไม่ได้ฟาดหัวโบงวะ เอาไป เอาตัวนั่นครับดูได้ออกครับออกครับ ออกนะครับนุ่มเลยครับครับ เอาต่อไปเราพวกมังวันที่เสียบ ก็เสียบแบบไหนกับว่ารู้จักนะครับตอนนี้ ถึงคนละ30,000คนละใจก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้น้องพวกมังวันก็ไม่เสียครับ พระเสียสวยติดตามเลยนะครับมือสามครับ มือสาม ไอ้ดูน้องพวงมักม่วนโอ้หนุ่มเลยครับเสิร์ฟครับ หนุ่มเลยครับเสิร์ฟมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวที่สั่ง อดุลมีคนมาสมัคร มีคนมาสมัครเตะตะกร้อแล้ว เอาอย่างเดียวเขา เสียบอลเสียบอล เอาเสียบอลสมัครเอามาแล้ว การกุศลนะครับการกุศล ทั้งหมดการกุศล เล่นกีฬาเพื่อออกกำลังกาย ทั้งหมดคือการกุศลนะครับ
ไปสองคนหนึ่ง
หาครูที่หาครูที่ชูไม่ครูไปชูสมัครก็เลยไม่ครูไป
ตรงนี้
ใครต้องการจะ เล่นกับบอลฟาร์ม ใครเจ็บเล่นตะกร้อกับเสียบอลฟาร์ม สมัครเข้ามาเลยครับ สบอลฟาร์ม มีรางวัลเข้าวัด มีรางวัลเข้าวัดอีกครับ ใครจะสู้กับเสียบอลฟาร์ม บอลฟาร์มบอลฟาร์ม มีใครเสนอจะสู้กับ เสียบอลฟาร์มไหม เดี๋ยวจัดให้ใครสนใจมาติดต่อได้นะครับ ใครชุดต้องการสู้บอลฟาร์ม
ไปแจ้งความจับได้ไหมมันขายเบียร์ขวดละ120บากลูกไก่กูที่มีเกียงตัดไม้อยู่นี่ พอเขามีเกียงตัดไม้อยู่นี่แล้วพอเขาอ่ะ พอเขามีเกียงตัดไม้อยู่เสียนี่ละ
ถ้าสนใจบริการก็ติดต่อ ผมล่านะครับผมล่าแล้วผมมาแก้มือพวกอะไรหรอกผมล่าแล้ว ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยนะครับบริการ ได้ ถ้าใครต้องการเสียสุดติดต่อมือเสิร์ฟ ทีมหนองพวงบางมวล ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเสียสูตรได้ราคากันเอง200 ถึง 500
เอายับโต๊ะยับโต๊ะค่ะยับโต๊ะยับโต๊ะยับโต๊ะถอยโต๊ะขึ้นนะคะ
ผมว่าอยากได้เป็นจ้า
ถอยโต๊ะขึ้นนะคะ ถอยนะคะ ยกค่ะยกยกยกตรงกลางเลย ยกทางนั้นยก
ครับงานนี้ขอขอบคุณลูกหลาน ทุกคนนะครับที่มาซอยกันครับ ซอยสร้างศาลาร่วมกันครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนทุกสายและวัฒนธรรมที่มาสร้างศาลา การเรียนบ้านของเราเลยครับ ขอบคุณนะครับต่อไปครูต่อเลยอสมกับทีมไทยบ้านเตรียมตัว เดี๋ยวหนาว แพ้ทีมไทยบ้านกันแล้วกัน ต้องหัวแห้งผู้ช่วยกาต้องหัวแห้งเขาติดถอยเขาติดยอดแพ้บาย เขายอมแพ้บายเฮา แพ้นี่ครับแพ้เนี่ยต้องทีมอสมดีเนาะ มันต้องไปทีมอสมแพ้เนี่ย สารวัตรเนี่ยสารวัตรจะไปทางไหนสารวัตรจะไปทางไทยบ้านหรือไปทางไหนสารวัตร
สารวัตรก็ไปทุกทางแหละค่ะ
การตั้งหลักอยากถามมาสารวัตรไปทางไหนสิเนี่ย
ไปทุกทางค่ะ
ไปถูกทางไม่ได้ไปทางไหนทางหนึ่งมาทางข่อยผู้เดียวรถข่อยใจให้วะ
เอียงมาได้เอียงมาได้
ใจข่อยศูนย์คนข่อยศูนย์ข่อยใจให้รถ มาทางข่อยเลย ไปอสมกับแพทย์กับหมอซักรถอย่างนั้น